สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด เมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทีมข่าวอมรินทร์ทีวี ตรวจสอบไปที่ช่องยูทูบเบอร์บัญชีหนึ่ง ซึ่งจะโพสต์คลิปเกี่ยวกับการใช้ชีวิตของลุงพลที่บ้านกกอก ขณะนี้มีผู้ติดตาม หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน และจำนวนคลิป หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสี่ คลิป โดยรูปภาพหน้าปกมีการถ่ายรูปคู่กับนักข่าวอมรินทร์ทีวี อย่างไรก็ตาม ฝ่ายข่าวแจ้งว่า นักข่าวอมรินทร์ทีวี ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้ใช้บัญชี YouTube ชื่อดังกล่าว และเป็นการละเมิดนำรูปไปหารายได้ อย่างไรก็ตาม ทีมข่าวตรวจเช็คดูพบว่ายอดวิวที่มีผู้เข้าชมสูงสุด สามแสนสี่หมื่นสามพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ครั้ง ส่วนยอดวิวต่ำสุด ห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้า ครั้ง และยอดวิวรวมทั้งสิ้น สามสิบเก้าล้านหกแสนแปดหมื่นสี่พันสามร้อยแปดสิบแปด ครั้ง นายรณรงค์แก้วเพชรทนายความ และประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม ให้ข้อมูลการเสียภาษี การเป็นยูทูบเบอร์ ถ้ามีเงินได้ คนไทยทุกคนมีหน้าที่เสียภาษี จะเสียมากหรือน้อย หรือไม่เสียเลย อยู่ที่ว่ามีเงินได้เท่าไหร่ ตลอดทั้งปี หกสาม มีเงินรายได้เข้าจาก YouTube เกินกว่า สามแสน บาท จะต้องเสียภาษีและถ้าหากปีก่อนๆเคยมีรายได้มากกว่าที่สรรพากรเรียกเก็บ ก็จะโดนเรียกเก็บภาษีย้อนหลัง อย่างเช่นมีรายได้ต่อเดือน เดือนละ หกหมื่น บาท จำนวน สิบสอง เดือน เท่ากับ เจ็ดหมื่นสองพัน บาท เกินกว่าฐานภาษีขั้นต่ำ ต้องเสียภาษี หากไม่เสียโดนฟ้องร้องได้ ถ้าเรามีรายได้ หลีกเลี่ยงภาษี ไม่เสียภาษี มีโทษปรับเป็นเบี้ยปรับเงินเพิ่ม และมีโทษจำคุกตามกฎหมายที่กำหนดอีกด้วย อย่างไรก็ตาม ทีมข่าวสรุปรายได้ของนายชัยพลวิภาหรือลุงพล ลุงเขยของน้องชมพู่ หลังมีชื่อเสียงโด่งดัง โดยวันที่ หนึ่ง กันยายน หกสาม ขึ้นเวทีกับจินตลา ที่ตำบลเต่างอย จังหวัดสกลนคร และมีงานเฉลี่ยขั้นต่ำ สัปดาห์ละ สองถึงสาม งาน แต่ปัจจุบัน หนึ่งร้อยสามสิบหก วัน ค่าตัวตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึงเจ็ดหลัก ต่อรองได้ คุณปิ๋มซีโฟ หรือชาริพา ริน ระดามณี หนึ่งในเจ้าของบริษัท เครื่องดื่มชามาดิพีช เจ้าของตัวยอมรับ ด้วยเสียงสั่นเครือว่า ลุงพลผิดสัญญาจริง นับตั้งแต่วันแรกที่ได้มีการพูดคุย ผ่านคนกลางว่าจะจ้าง ลุงพลเป็นพรีเซนเตอร์ ในผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ชามาดี ก็มีการตกลงเรื่องสัญญากันชัดเจน ส่งกลับไปกลับมาอยู่หลายรอบ เนื่องจากทางลุงพลเรียกค่าตัวมาถึงเจ็ดหลัก แต่ตนว่าสินค้ายังเป็นน้องใหม่ จึงขอต่อรองให้อยู่ที่ สามแสน บาท พร้อมกับระบุวันจ่ายเงินในแต่ละก้อนชัดเจน ซึ่งตอนนั้นลุงพลและคนกลางก็รับรู้ก่อนจะเซ็นสัญญาฉบับนี้แล้วด้วย การแบ่งจ่ายเงิน สามแสน บาทออกเป็นสามงวด วันเซ็นสัญญาจ่าย หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท วันถ่ายแบบจ่าย ห้าหมื่น บาท วันรำบวงสรวงพญาเต่างอยจ่าย หนึ่งแสน บาท และจุดที่ลุงพลผิดสัญญาชัดเจน เนื่องจากตามสัญญาได้ระบุไว้ชัดเจนในข้อที่สี่ว่า ตลอดเป็นระยะเวลาหกเดือน ผู้รับจ้าง หรือจะไม่รับทำงานให้บุคคลอื่น และผลิตภัณฑ์อื่นๆ ที่เป็นประเภทเดียวกันคือ ผลิตภัณฑ์ เครื่องดื่มสมุนไพรเพื่อสุขภาพ รวมถึงผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เกี่ยวข้องกับการลดน้ำหนัก ดูแลลำไส้ ดูแลผิวพรรณ และผลิตภัณฑ์ที่สามารถลดไขมันในเลือด โรคหัวใจ โรคมะเร็ง ความดันโลหิต โรคความจำเสื่อม แต่ไม่นาน ลุงพลกลับไปรับเงินอีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งมีมูลค่าหลักล้าน จากผลิตภัณฑ์กาแฟ ซึ่งมีสรรพคุณ บางประการใกล้เคียง พร้อมกับการทำหน้าที่พรีเซนเตอร์ ซึ่งในกรณีนี้ถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดสัญญาชัดเจน นอกจากนี้ลุงพลไม่ได้ทำตามข้อตกลงที่พูดคุยกันไว้ เช่น วันถ่ายแบบคู่กับผลิตภัณฑ์ ทีมงานดิวคิว ลุงพลไว้หนึ่งคิว หรือจนกว่าจะเสร็จงาน โดย support ทั้งที่พักและอาหารการกินทุกอย่าง และมีการส่งสคริปต์ให้ลุงพล เตรียมตัวก่อนวันถ่ายจริงแล้วด้วย แต่ลุงไม่ทำการบ้าน ทำให้งานวันนั้นล่าช้าไป ซึ่งทีมงานก็เข้าใจว่า ลุงอาจจะยังไม่รู้วิธีการทำงานในวงการบันเทิง จึงพยายามทำให้บรรยากาศในกองถ่ายแฮปปี้ เพื่อให้งานออกมาดีที่สุด และจู่ๆประมาณบ่ายโมง ป้าแตนได้รับโทรศัพท์สายหนึ่ง แล้วพูดเสียงดัง เพื่อให้ตนได้ยินว่า จะต้องไปอีกงานหนึ่งต่อ หลังจากนั้นป้าแตนก็เข้ามาถามกับตนว่าจะเสร็จกี่โมง ตนก็ตอบไปว่า ก็จะต้องทำงานให้เสร็จก่อนค่ะ แล้วป้าแตนก็ตอบกลับมาว่า จะต้องไปต่อ ด้วยน้ำเสียงแข็งๆ ตนก็ยังยืนยันว่า ต้องทำงานต่อ หลังจากนั้นป้าแตนก็กดดันตนว่า รถมารับแล้วค่ะ ด้วยความที่อยู่ในสภาวะกดดัน ทำให้ทีมงานต้องรวบทุกอย่างมาถ่ายให้เสร็จเร็วที่สุด เพื่อให้ลุงพลได้ไปทำงานต่อที่ต่างจังหวัด ซึ่งนั่นหมายความว่า ผลงานคลิปโฆษณาของแบรนด์ตนก็ออกมาก็ไม่ดีตามที่ตั้งไว้ เนื่องจากเวลาถ่ายทำไม่เพียงพอ ต่อมาในวันที่มีการรำบวงสรวงที่พญาเต่างอย เป็นวันที่นัดกัน จ่ายเงินก้อนสุดท้ายหลังเสร็จงานด้วย ซึ่งวันก่อนหน้านั้น ทางแบรนด์ได้มีการพูดคุยกับลุงพล แล้วว่าจะขอคิว หนึ่งวัน หรือจนกว่างานวันนั้นจะเสร็จ เพราะหลังจากลำเสร็จต้องมีการไลฟ์สดขายสินค้าที่หน้าบ้านลุงพลต่อ แต่ปรากฏว่าหน้างาน หลังลำเสร็จ ทางลุงบอกว่าจะไปเปลี่ยนยางรถต่อ ทางทีมงานก็อนุญาตให้ไป แต่นัดเวลาว่าต้องกลับมาเจอกันที่บ้าน ในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเพื่อไลฟ์สด เนื่องจากคุณปิ๋มและทีมงานต้องขึ้นเครื่องกลับกรุงเทพมหานคร ในเวลา สิบแปดนาฬิกา หลังจากเวลาผ่านไปจนเลยเวลานัด ก็มีการโทรตามลุงพล ก็บอกว่ากำลังมา จนกระทั่งเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ตนก็ไม่รอ เพราะต้องเดินทางกลับกรุงเทพมหานคร อย่างที่บอกไป ก่อนเดินทางออกจากบ้าน คุณปิ๋มและทีมงานจึงได้มีการถ่ายคลิป เพื่อเป็นการยืนยันว่า ตนได้นำเงินก้อนสุดท้ายมาจ่ายให้กับลุงพล แล้วแต่ลุงพลไม่อยู่ ส่วนเรื่องการฟ้องร้องลุงพลนั้น ตอนนี้ตนบอกว่าทางทีมงานฝ่ายกฎหมาย ได้มีการร่างหนังสือยื่นฟ้อง และระบุจำนวนเงินที่จะเรียกจากลุงพล เรียบร้อยตั้งแต่วันแรกที่บริษัททราบว่าลุงพลผิดสัญญาแล้ว สำหรับสัญญาการเป็นพรีเซนเตอร์ของลุงพล จะสิ้นสุดลงในเดือนมีนาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ รวมถึงทางทนายก็ได้มีการเตรียมหลักฐานยื่นฟ้องชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์หรือโพสต์ให้แบรนด์เสียหายด้วย นายรัชพลศิริสาครทนายความกล่าวถึงกรณีลุงพลประกาศงดให้สัมภาษณ์สื่อเนื่องจากบางครั้ง การให้สัมภาษณ์ ไม่เป็นไปในทิศทางที่ลุงพลต้องการจะสื่อสาร ลุงพลจึงตัดสินใจที่จะงดให้สัมภาษณ์เพื่อหยุดความเข้าใจผิดของผู้เสพสื่อที่จะเกิดขึ้น โดยข้อดีของการงดให้สัมภาษณ์สื่อหลัก เมื่อลุงพลไม่ให้สัมภาษณ์ สื่อก็จะไม่มีข่าวไปนำเสนอลุงพลก็จะหยุดความคลาดเคลื่อนของสารในข่าวได้ ส่วนข้อเสียในการงดให้สัมภาษณ์ลุงพลจะเสียโอกาสในการโฆษณาตนเองเพราะปกติแล้วค่าโฆษณาของสื่อนั้นแพงมากการให้สัมภาษณ์คือการโฆษณาตัวเองโดยไม่ต้องจ่ายเงิน ทนายรัชพลยังบอกด้วยว่า หากลุงพลงดให้สัมภาษณ์สื่อหลักอาจทำให้กระแสลุงพล คือแพะในคดีน้องชมพู่เลือนหายไป อีกทั้งสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆอาจจะหมดความน่าเชื่อถือในตัวลุงพล อาทิ ลุงพลไม่ใส่เสื้อที่มียี่ห้อสินค้าขณะให้สัมภาษณ์ การกระทำของลุงพล ที่นั่งนิ่งไม่ยอมให้สื่อสัมภาษณ์นั้นเป็นภาพที่ไม่ค่อยดีนัก และยูทูบเบอร์ไม่ใช่สื่อหลัก การยินยอมให้เพียงแค่ยูทูบเบอร์สัมภาษณ์เท่านั้น แฟนคลับของลุงพลอาจจะลดน้อยลงและเมื่อแฟนคลับน้อยลงยูทูบเบอร์จะขาดรายได้ แต่หากลุงพลอยากจะกลับไปใช้ชีวิตเรียบง่ายแบบบ้านๆก็เป็นสิทธิ์ของลุงพล อย่างไรก็ตาม หากลุงพลเปลี่ยนใจอยากให้สัมภาษณ์สื่อหลักอีกครั้งตนคิดว่าสื่อหลักก็พร้อมที่จะทำข่าวให้ โดยอาจมีการตกลงกันว่าจะสัมภาษณ์เวลาไหนสัมภาษณ์วันละกี่ครั้ง ตามแต่จะตกลงกันถ้าลุงพลกลัวว่าสื่อจะนำเสนอข่าวผิดพลาดตนขอแนะนำว่าให้ลุงพลพูดสั้นๆแต่ได้ใจความ ลุงพลก็จะสามารถกันการสื่อสารที่ผิดพลาดได้